ให้นุ่มเลยนะคะทำให้นุ่มเลย แล้วก็มีหัวปลีค่ะจากที่เราปรุงนะปรุงเครื่องน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใส่เป็น นะพริกนะ เครื่องเทศเนาะใส่เข้าไปเดี๋ยวชิมดูก่อน รสชาติเป็นอย่างไร ไม่พูดเนาะเราจะพูดเฉพาะในส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปว่ามีอะไรบ้าง เนาะก็เปรียบเทียบ มีกะทิก็เหมือนกับขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ พริกทอด นี่ค่ะพริกทอด จากที่เราปรุง นะปรุงเครื่องน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใส่เป็น นะพริกนะ เครื่องเทศเนาะใส่เข้าไป อร่อยค่ะ มีพริกอยู่เนาะ เพราะว่าน้ำยาจะไม่เผ็ดเนาะเขาก็ให้พริกทอดมาด้วย หนุ่มชุดขาวเนาะค่ะเนาะหนุ่มชุดขาวก็นัดไปเนาะ ไปดูแลสุขภาพตัวเอง ก็เลยแวะซื้อนะคะ มีกะทิจากที่เราปรุง นะปรุงเครื่องน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใส่เป็น นะพริกนะ เครื่องเทศเนาะใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ นะไปบดละเอียดแล้วก็เอาลง นะไปใส่หลังเที่ยงเรานะคะอาหารเที่ยง นะแล้วก็เป็นอันนี้เป็น นี่คือ พริกทอด นี่ค่ะพริกทอด น้ำยามีกะทิเป็นน้ำยากะทิจริงๆค่ะ น่าจะเป็น ถั่วลิสงบดปนอะไร นะหนุ่มชุดขาวเนาะค่ะเนาะหนุ่มชุดขาวก็นัดไปเนาะ ไปดูแลสุขภาพตัวเอง ก็เลยแวะซื้อนะคะ มีกะทิ ก็ขอบคุณ นะเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะ การทำคลิปทำคอนเทนต์ของเราก็ไม่รู้จะเอาคอนเทนต์อะไร ที่จะพูดเนาะเราจะพูดเฉพาะในส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปว่ามีอะไรบ้าง เนาะ ก็เปรียบเทียบ มีกะทิก็เหมือนกับขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบแล้วก็ อร่อยค่ะ มีพริกอยู่เนาะ ถามว่าเอาเส้นอื่นได้ไหมก็น่าจะได้ แต่ที่นิยมกันหมี่กะทิก็จะใช้เส้นเล็กเส้นหมี่ขาวนะคะไม่พูดเนาะเราจะพูดเฉพาะในส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปว่ามีอะไรบ้าง เนาะ ก็เปรียบเทียบ หมี่กะทิก็เหมือนกับขนมจีนน้ำยากะทิค่ะจะทำ ฉะนั้นขณะที่กินไปแล้วก็ บรรยายวิธีการทำ ส่วนผสม นะคะส่วนเรื่องของสารอาหารอันนั้นเราจะไม่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบแล้วก็ที่กำลังขึ้นถ่ายทอดสดเราก็อยากจะทำคลิปของเราเหมือนกันขอเวลา3 นาทีนะคะ มากินด้วยกันทำเสร็จแล้วดูซิเพื่อนๆดูปรุงเครื่องใส่ อร่อยอร่อยค่ะมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆเรากินด้วยกัน เรารีบกินเราจะได้ไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆสดๆหอมหัวปลีค่ะหัวปลี นี่ค่ะเพื่อนๆนี่เป็นหมี่กะทิเขาก็จะเป็นเส้นหมี่สีขาวเนาะเส้นหมี่ขาวลวกให้นุ่มเลยนะคะทำให้นุ่มเลยแล้วก็มีหัวปลีค่ะไม่พูดเนาะเราจะพูดเฉพาะในส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปว่ามีอะไรบ้าง เนาะ ก็เปรียบเทียบ หมี่กะทิก็เหมือนกับขนมจีนน้ำยากะทิค่ะเที่ยงเรานะคะอาหารเที่ยง แล้วก็เป็นอันนี้เป็น นี่คือนี่ค่ะเพื่อนๆนี่เป็นหมี่กะทิเขาก็จะเป็นเส้นหมี่สีขาวเนาะเส้นหมี่ขาวลวกให้นุ่มเลยนะคะทำให้นุ่มเลยแล้วก็มีหัวปลีค่ะจากที่เราปรุง นะปรุงเครื่องน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใส่เป็น นะพริกนะ